อยากมา
อื
บ่มีเงิน
ม
บ่มีเงินผัดอันเงินขดองอันที่ยังมันค้างอยู่นะ
โดย
มันในขึ้นไปถอกสิมาพร้อมเลย
สวัสดีเด้อพ่อตู้เด้อ
อืม
เอาร้านชื่อขนมกับเอ็มลอยมาฝาก
อืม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 
อ่าบัตรเติมเงินพร้อม
อืมเอออยากได้ตัวนี้อันเมียอันเก่านั่นเมียผู้เมื่อนั่นก็
<laughs> เป็นอะไร
ให้ขูดบัตรให้
นั่นเลย
โอ้ยังติดต่อกันอยู่บ่พ่อตู้
โอ้ยบ่ได้ขาดมือ
เอ
เพิ่นเพิ่นติดต่อมาหา
อ
อืม
ประตูบ่
จักเฮ็ดอันใดจังวะ
เนาะพ่อตู้เพิ่นสิเพิ่นขอขึ้นดีอยู่จักทำนองนี่พ่อตู้
เพิ่นนั่นอยากมา
อื
บ่มีเงิน
ม
บ่มีเงินผัดอันเงินขดองอันที่ยังมันค้างอยู่นะ
โดย
มันในขึ้นไปถอกสิมาพร้อมเลยโอ้ยอย่าแล้ววะเช้าเช้าจักหน่อยเจ้าก็
อื ม
มาจักหน่อยเจ้าก็สิเมื่ออีกคือเก่านั่นค่อยบ่เมื่อดอกโอ้ยอย่าอย่าอย่าว่าแต่เมื่อมาเมื่อเมื่อคนก็ยังบ่บอกข่อย
แม่น
อืม
ว่าสิไปเว้าไปชัง
เนาะพ่อตู้
อืม
เออเกิดว่าไปล่ามาครอบใครเราไอ้น้องก็ว่าตุ้ยว่าโตนี่ข้าตีบีโบยกับลูกกับเมียเออเขาบ่อยู่นำจักหน่อยแล้วมันสิเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่คือเรื่องน้อยมันสิเป็นเรื่องใหญ่หรือยาซะ
อืม อื ม
อืม
คันว่าอยากมาเลยก็มาโลดงั้นเพียง
ฮะอยากมาแบบ
เนาะพ่อตู้
ไปอิงใส่อันค่าดองที่ค้างหั้นแม่นบ่
เออ
อืมให้พ่อตู้ไปถอกเบิดบ่
เออเพิ่นมันให้ขึ้นไปถอกยายายาจักหน่อยมันก็ลากเมื่ออีกคนนั่นแบบนี้นั่นเว้าบ่มีชินธรรมนั่นนี่อยากให้ขูดบัตรไปให้อืมแล้วให้พากเงินไปอีก
อืม แม่นเนาะพ่อตู้เนาะ อืม
นะ
พากเงินไปให้ค่ารถ
อื
ที่มานั่น
ม
ยายาว่าอันนี้ผู้ผู้หนึ่งเงินอยู่อันอยู่อันอันนั้นอยู่อยู่อันยัง
อยู่ไสพ่อตู้
บ้านพี่ชังบ้านตู้บ้านนาบ้านนาตู้
นั่นนะตู้
อื
เมืองชลวัน
มเออเด้อ
อันนั้น ก็เป็นหนี้เขาก็พากเงินไปให้วานนี่พากไปให้สองแสนสี่แสนถึงหมอนอันนั้นพร้อม
เออ
พากไปแล้วก็วังเช้านี่ก็โทรไปก็บ่ฮับบ่แม่นบ่ฮับบ่ได้เปิดโทรศัพท์นะตัวเองละเว้าโหเอาเงินนั้นไปฮอดเลยฮอดบ่เปิดโทรศัพท์บ่
อื ม บ่ คิดตัวเอาเงินพ่อตู้บ่จักพ่อตู้
ตัวเอาเงินชื่อๆละวะนี่ว่า
ได้เงินเลยเงียบบ่
เลยก็เว้าแล้วเออเอาเอาโลดแล้วอ่ะ
อื
เงินชำนั้น
ม
เงินชำสองแสนนั่นบ่พอหั่งพอมีหยังดอก
อืม
ก็เว้าแล้วบัดนี้นิ่มมันข้อความไปนี่
เนาะพ่อตู้เนาะ
อืม
เออ
จะบาดใส่ขึ้นมาก็จักชำกว่าฮอดพ่อแม่เฮาอันช่างสอนเฮานะจังจังที่ที่ชงเงินนั่นก็ชงก็ชงแล้วอ่ะ
เว้านะ อืม
อืม
อืมแมลงให้หมออันนินพวนฝากไปให้มันเอาไปให้นั่นให้มันไปเอาโลดว่ะ
อืม
อืม
เช้าเช้า
เนาะพ่อตู้
อย่า เอาไปให้อันน้องเมียผู้มันนั่นอยากมานะเอาไปให้อีนั่นเด้ออีน้อยนั่นวะอีนั่นนั่นอยากมาอยู่นั่น ก็บ่หากบ่มีเงินค่า รถมาแล้วแมลงเนี่ยมันให้หมอนินไปเอาน้ำอีนายนี่แหละไปให้มัน
อ
ให้น้องเมียน่ะ
ืมแล้วผู้นั้นสิมาบ่
เอาผู้นั้นสิมาแล้วผู้นั้นบ่ได้ยังน้องน่ะมันอยากมาอยู่แต่เก่าของมันมาอยู่พี่ก็เป็นปีแหละ
เออ
น้องเมียน่ะ
อืม
โอ้
โดย
น้องสาวเมีย
โอ้ๆๆโดย
เออแหละป้ากันกับผัวมันก็มีอยู่ผัวนั่นเมื่อตัวเองไปยามก็สิป้ากันนั่น
โดย
อ่าคือว่าซั่น
เออ
บัดนี้แหละมันมาอยู่พี่เป็นปี อันชาวนุ้ยนั่นมาอยู่
โดยประตู
อืม
อื
นำพี่นั่นผัว
ม
ผัวตี
อ
ผัวเตะผัว
เออ
ื
ตีผัวให้
ม
เออผัวกินอันยาเสพติดนั่น
อืม
โดย
เออแล้วไปตีมันบัดนี้ตีแล้วมันมาอยู่คงเฮาเอาเอื้อยมันเด้
อื
มาอยู่น้ำเอื้อยพี่
มอืมๆ
เป็นปีบัดนี้ บัดนี้ละเอื้อยมันเมื่อบัดนี้เมื่อปากปากกันกับตัวเองแหละเมื่อแหละ จึงนำเมื่อ
โดย
นำเมียและเมื่อ เมื่อก็บ่ได้เอากันดอกนำแล้วก็ไปเช่าอยู่เฮือนน้องสาวเนาะบ่เห็นบ้านนะเมียน่ะก็ดีจักมันไปอยู่ไสของมันืลี่เด้
อ ม โดยประตู
ไปเช่าอยู่ในเฮือนน้องสาวแล้วก็ชื่อเห็นตัวนึงมื้อนั้นชื่อเห็นนั่น
ก็สิเห็นเลยบ่
อืมอือๆ
เขายิงเห็นมาได้แล้วก็ชื่อเห็นนั่นสามแสน
อ
อืม
ก็ไปืครัวไปเฮ็ดกินในเฮือนน้องสาวแล้วไปจะมาพิษกันว่าเตะติบเขาติบน้ำลงเฮือนอ่ะน้องเคยนั่น
ม
โหดแท้
ว้า
เออเตะว่าผัวมึงมายามได้อย่างฉันอย่างชีมามึง
เอ
อืม
ชุบมาอยู่น้ำกูนี่ไปหาผัวมึงพุ่นชนะ
อ อ
อืมื
ม
โอ้ตัวเองหลุดป๊อบป่ะนี่บ่ได้นอนนอนหันได้มื้อนั้นน่ะอันน้องเคยกับน้องสาวนั่นพิการนอน
เออ
อืม
โดย
ป๊อบไปนอนอยู่เฮือนนั่น น้าบ่าวมัน
อื
น้าบ่าวอัน
ม
เมียนั่น
โดย
ไปนอนอยู่ห้อง
จังว่าเนาะ
นอนแล้วก็ไปติดต่อ อันนั้นลำเล่าแล้วเราก็ดีอยู่ดอกเฮือนอันนั้น ลูกชายเราก็สองคน
อืม
มันพาไปลิ้นชาวลิ้นอย่างก็มีแต่หมอนั่นแหละพาไป อืมไปฮอดบ้านเพียง ไปเลยก็โอ้ย มันบ่อันนั้นดอกคือว่านั่นแหละตัวเองไปก็ดีมันบ่โชคบ่ดีนั่นแหละ
อืม
ไปขอข้างแน่แหละชาวนั่นก็ดีเชียว แบะเชียหมูเออก็ถึกชาว
โดย
มีน่ะชื่อชาวมี ผู้ขอนั่น
อืม สั่งว่าแท้เนาะ
ไปกับไปกับโมนินนี่แหละ
อืม
ขอแล้วก็ทอกขาดอง อัน บ่ได้น้อยได้ขาดองแปดสิบล้านผู้ใด
โอ
บ่
อีนั่นนั่น้เออแล้วบ่ถึง
โหดแท้
โลคือว่าแพงแท้ประตู
อัน อันเละแพงอีหลีจ้ะวะ
แปดสิบล้าน
ทอกใครแล้วแล้วก็กินหมูกิน แบะ
กินหมูกินแบ้ข้างแน่
แล้วก็มามามาพี่มาก็มานอนอยู่พี่คืนหนึ่งเตะ
เออ อืม
หลุดหุ่นใดคันหนึ่งเนาะเขาเขาเหมามาน่ะ
อืม
สามล้านพุ่นเขาเหมาหลุดนะคนก็เต็มรถมาแล้วมาก็ฆ่าหมูอีกอยู่นี่
อืม
ฆ่าหมูฆ่าแบ้อีกตัวหนึ่ง มาแล้วบ่หันอยู่ อันเมียผู้นั้นน่ะ
อืม
มันอยู่ในนี่น่ะ มื้อเช้ามากับเมื่อพุ่นอีกเมื่อตัวเองก็เมื่อน้ำเมื่อฮอดแหละเมียว่าบ่เว้าได้เว้าในนี่นะเมื่อฮอด
อืม
อืม
พุ่นได้จังเว้าข่อยบ่หานอยู่ว่าฉันข่อยย้านอยู่ในธงนั้น
โดย เอ
อืม
ข่อยขอชงขดอง
อ
แล้วก็ชงขดองแปดสิบล้านนั่น
โอ
อืม้
เพิ่นก็ส่งติพ่อตู้
ก็หักเชียนั่นเสียแบ่ช่องโตหมูช่องอันอันแบ่แบ่ช่องโตหมูช่องโต
อื
เงินนั่นกา
มอือ
คือว่าชามล้าน
โอ
เสียให้เมียผู้นั้นน่ะ
้
นิ้วก้อยก็ยังบ่ได้จับเมียผู้นั้นน่ะเว้าซื่อๆเลยแหละเสียเงินชามล้านกับหมูช่องโตแบ่
โดยๆเนาะพ่อตู้
เสียเงินเป็นล้านแค้นบ่ได้บายนะเนาะ
ช่องโตนั่น เออ มาแล้วมันก็อยู่ในนี้คนนั้นมาน้ำมันก็หลุดหุ่นใดเนาะเต็มรถมันก็มันก็ขึ้นนอนเดี๋ยวต้องนอนอยู่ใน
เออ
อืม
โดย
น้ำหมูในเฮือนน่ะมันก็เป็นชิปก็คนละนอนน่ะในนี่ก็นอนนี่
อ
นอนอยู่รถกับปานื
อืม
ม
นี้อันคนมานำมันนั่น
อืม
เออ
มื้อเช้าไปแล้วก็โตอ้ายมาแล้วเมื่อพุ่นซะก่อนเมื่อข้าหมูข้ายังอยู่พุ่นซะก่อนข้าหมูข้าแว่แหละจากมาเธอที่ชองได้เจ้าจังมาว่าฉันนะ
มาได้เนาะ เออ
เมื่อฮอดหลวงพ่อจักบอกเขาปัญญาเขาว่านั่นเมื่อฮอดพุ่นแล้วก็เขาก็ชงขาดอง
เออ
แปดสิบล้านชงเบิด
แปลกแท้เนาะพ่อตู้
หบเงินใส่ถุงแล้วมา
มาใช่บ่
บ่มาบ้านกัง
มาบัดนี้อีก
หมอนินแล้วพาไป
เอ
เออ
มาบ้านกังน่ะมาแล้วก็ไปพ่อเมียผู้นี้เมียผู้มาอยู่พี่นั่น
อ
อืม
โดย
ไปฮอดแล้วฮอดเฮือนนาบ่าวมันแล้วก็เว้าเจ้าสิเอาบ่แม่ห้างลูกนึงหากปะผัวมาดวงเดือนนี่บ่แม่นถึงแล้วหักหากก็ได้ลูกเดือนนึงว่าฉันนี่มันหักนอนอยู่นะผมอยู่อยู่ให้เพิ่นว่า
โดย อื
อืม
ไปไปเบิ่งบ่ไปกลางคืนแล้วไปแล้วก็มันก็ลูกมาเลยครับแม่มันก็มาเว้ากันนะบ่าวมันดอกเว้านะมึงสิเอาบ่ฉันสิก็เอาก็ตกลงกันเอา
ม โดย
มื้อเช้ามามันก็เขาเอารถไปชอดเอามันรถจักรชอดเอามันมาแล้วก็มาเว้ากันกลางเว้นวันนี้แหละ
อื
ตกลงคอกันแล้ว
ม
อืม
โดย
ขอกันคักแน่ล่ะแล้วก็ตกลงเอากันแล้วก็คือคอคือมื้อนี่มื้อเช้ามาแล้วก็เขาก็มาเอารถรถคันหนึ่งก็มาพี่แล้วมาหาตัวเองพี่แล้ว
เออ โดย
มาแล้วก็ผูกคอต่อแขนกันแล้วก็กลับคืนไปผูกพุ่นก็ตัวเองก็เอาน้องเอานุ่งเอาหมู่ไปนำแล้วไปอยู่นอนอีกคืนหนึ่งตื่นมาเช้ากลับมา
อื ม เนาะพ่อตู้
อืมมาอยู่พี่ก็ได้ห้าหกเดือนหลักเมื่ออันนี้ก็ดี
หลักเมื่ออีกอันนี้ก็ได้
เออ
อืมหลักเมื่ออีก
มีแต่ผู้รักเมือเนาะพ่อตู้
ละน้ำก็บ่ทันเดี๋ยวนี้
อืม
หลักเมื่อแล้วก็ไปเอาไปไปเอาผัวเก่าแล้วผัวอันผู้ป้าอัน
เออ
ได้ลูกหนึ่งนั่น
เออโอ้ก็ไปพวกเก่าอีก
ไปเอาผัวเก่าเอาแล้วมันก็โย่
สงสัยคิดฮอดผัวเก่าเนาะ
บักอะไรมันเคยเตะโตแล้วมันก็มาเตะว่าฉันเขาว่า
เออ
ที่เก่าแล้วเนาะ
มึงไปเออมึงไปเชิง มึงเมื่อยเชิงเขาเชิงมึงแล้วมึงมาแลนมาหากูอีกเพราะว่าน้ามันก็ดี
เออ
เออ
เพราะมันเคยแล้วมันเตะพอป๊บอ่ะนี่ป๊บทหารแล้วไปเอาทหาร
เนาะ อื
อืม
ทหารนะก็
ม
มีเมียอยู่ป่ะนี่หักเป็นน้อยเขาดูนี่เท่าดูคู่มือนี่
โอ้
ก็อยู่บนนึงมันก็ไปปลุกเฮือนเมียนั่นก็ท่อมน้อยๆนะพอได้มันไปนอนนำหาแล้วหมอทหารนะก็ดี
เป็นเป็นเมียน้อยเขา อืม
ก็เงินก็มันห้อยแน่
เออ
พอได้ชื่อกินชื่ออยู่แล้วอยู่ในหันเดี๋ยวนี้นะก็โตโมนินนั่นพวน
อืม
ติดต่อให้ตัวเองอะไร
อืม
อืม แล้วบัดนี้มันไปติดต่อผู้ใหม่อีกบัดนี้โมนินตัวเจ้าสิเอาบ่เมียเอาก็เอาตัวเองว่านี่แล้วคนในทางออกข่อยนี่บ่มี
อืม
ผัวว่าฉันมีลูกหรือบ่มีว่าเฮือนแต่น้อยเฮือนคนทุกข์คนยากนี่ได้วะ
อืม
เฮาบ่ตีดาทุกข์ยากก็เอาเฮาว่าเออคันว่ามาอยากอยู่อยากกินอยากได้อยากมีจุบเจือนั่นเฮาเอาอยู่ว่ะ
อืม
อืม
ไม่ห้างชองช้ำลูกก็ได้เท่าไรก็ตามดอก เรื่องห้างนั่นคะแนนว่ามาเป็นปกติบ่หลักเมื่อหลักมานี่เออเอาก็ก็ตกลงกันแล้วก็ โทรหากันแล้วก็ว่าสิมาแล้ว
อืม
จนพาเงินไปให้หวานนี่
เนาะพ่อตู้
เออ พาเงินไปให้สี่แสน จากชำได้ให้จ้างรถมาน่ะ
เออ
อืม
แต่กี้ตัวเองว่าสิไปลัดเอาอยู่อัน
อืม
นาปงนักบงมันปิ้งไก่ใหญ่นะ
อ๋อ
อืม
อ๋อ
แล้วบัดนี้ปะตัวเองว่าเงินสี่แสนมันก็ฮอดแล้วเชโนนี่เออเขาสิเมื่อดอก เว้ากันพากเงินไปให้วานนี่ ตอนบ่ายสองโมงบ่ายโมงนึงนะไปพากเงินวานนี่อยู่เชโนนี่
อื ม เนาะพ่อตู้
พากเลยก็ได้หับได้หยังเลยกับ มาบางเช้านี่ก็อยากถามมึงอะไรเนาะ
อืม
เปิดโทรศัพท์แล้วก็ถามมันถาม บ่ได้เปิดเครื่อง
สมอยอยู่บ่
เออปิดเครื่องหนีเลยติ
อันโทรศัพท์ช่องเออ โทรศัพท์ช่องหน่วยบ่ได้เปิดจากหน่วย
ป๊า
อืม
จนว่าแปดโมง
อืม
โทรยังบ่ติดอยู่เอาแล้วไปใช้ตัวเองก็นิ่นข้อความไปแล้วโย กันสิต้มเงินนั่น สองอันสามสี่แสนนั่นบ่พอห่างย้อนหรอก
อืม
ชื่อคำบ่ได้ฮอดพ่อหุ่นดอก
อืม
เอาไปโลดว่ะไปชื่อคำลุงอันถือแล้วเพิ่นไปเห็นข้อความนั้นเลยว่าใส่ขึ้นมาโอ้ยบ่
อืม เออ
เคย บ่เคยต้มบ่เคยยัง กับคนดอกอย่างชั้น
เออแล้วเพิ่นไป
อืม
จังซี่
ไสมาจ้ะพ่อตู้เพิ่นได้บอกอยู่บ่
ฮะ
เพิ่นไปไสพ่อตู้คือโทรบ่ติดหั้นนะ
บ่ได้บอกนะ
บ่ได้บอก
อืมบ่ได้บอกซ้ำ
บ่ได้บอกว่าไปหันไปนี่ก็ดี
อืม เนาะ
คู่มือนั้นอันแต่เมื่อบ่ทันได้อันส่งเงินไปให้นั้น ว่าแต่ สี่ห้าโมงก็โทรมาใส่กลางคืนก็เบิด
เออ
สิบเอ็ดสิบสองโมงก็บ่ได้นอนอัน
เออ
บ่
โทรมาแอ่นมาลมนั่น
ตัวนี้ตัวมันแปลกเนาะ
<laughs>
บัดได้เงินแล้วเมจัดโลด
เงียบบ่ เออตัวนี้
เนาะพ่อ
อา
ตัวมันมันเงียบ
ตู้
โกยว่ะ
แปลกๆนะตัวนี้นะ
บ่ให้เว้าเช่นไรฉัน
แม่นแม่นอยู่
อืมก็เว้าแน่แหละ
อืม
อืม
ไม่ยาบัดนี้
มันความพ่อตู้เนาะ
มันเงียบเงียบตอนได้เงินนี่แหละมัน
ยาเลยบอกโมเน้นว่าบ่แรงเนี่ยไปเอาเด้อมันว่าสิส่งเงินนั่น
เออ
เอาไปแล้วเอาไปให้อันน้องเมียเฮาพุ่นอีน้อยพุ่น
เออ
อืม
มันอยู่สวนอันกล้วยจีนพุ่นแล้วมันออกจากมาแล้วฮะมันมาโลด
อืม
มันได้เพียงเช้าเช้า
อืม
ตอนนั้นบ่ทันได้เงินบ่โทรเช้าโทรแลงพอได้เงินบ่โทรไปได้ก็บ่รับ
อืม อันผู้นั้นอันนี้
เออ
ผู้นี้ผัดเมียเก่าเนี่ยผัดอยากให้อันเอาเงินอันที่ว่ายังค้างอยู่นะขึ้นไปถอกถอกอะไรชิมานะโลด
เออ
โอ้ยฉันมันกำมันเวรยายายาว่า
บางทีเพิ่น
อยากได้แหละก็มาปานว่าเฮานี่เชาซื่อๆ
ไปทอกเนาะ อืม
เออ
แต่เบื้องก่อนก็ยังไปห้องไปขอย่อมือข้างในนั้นน้ำเฒ่าน้ำแก่น้ำบ้านน้ำเมือง
อืม
โยเนาะประตู
มาน้ำแล้วเมียกับเมียเก่าหูจักแล้วเมียกับบ้านแล้วก็เว้าเออน้องเฮามุกกันแล้ว
เป็นจั่งใด
อืม
ก็เงินเท่านั้น แต่หาหกสิบล้านเฮายังไปเปรียบแต่งไปแปลงเอาเงินชาวล้าน
อื
บัดสิไปฆ่า
ม
เออ
ยังซาวล้านบ่พ่อตู้
เออยังชาวล้าน
โอ
ถอกแล้ว
้
แหละ ชาวล้านแหละแต่ถอกไปนั่นน่ะ
อืมอือๆ
แต่ถอกไปอันถึงไหลถึงอันบาดนี้ยัง อันงัวตัวหนึ่ง
โดย
ยังงัวตัวหนึ่งกับเงินชาวล้าน งัวน่ะก็จักเบิ่งเอามาอยู่นี่จัก
อืม
เท่าไรเดือนเท่าไรมื้อยังสิบ่เห็นงัว ก็บอกเลยงัวตัวนั้นตัวนี้แหละ
เนาะพ่อตู้ ย้านเพิ่นบ่ได้สังเกตเนาะ
โอ้ยยามบ่ได้ยายายาว่าเช้า หืม
เออเนาะ
เป็นยาโลด
แต่ว่าสิมาตั๋วเอาเงินประตูไปจักเนาะเบิ่งนี่
เออจักหน่อยเอามันก็ตัวเอานั่นแหละ
ไปปลงค่าดองมาพดลักเมื่ออีกบ่
เออ ที่ว่านั่นแหละฉัน
อืม
หมอนั่นมันนิ่นข้อความมามันโอ้ยมันมาเชประชานั่นเจ้าเชียร์เงินเนาะมันว่าโยบ่
อืม
บ่เชียร์ไหนเคยวะอืม
เนาะพ่อตู้
นี่มันว่ามันมามันออกมานี่
อืม
ผู้อันว่าสิมาอีกมื้อนี้มื้ออื่นนี่ ผู้นี้ก็บ่ได้นั่น
นี่
มันก็สิมาอันนี้ว่าจะว่าได้มานี่ ตัวแต่งเอาเงินเอาทองบ่ต้องแต่งมาแหละเขามาอยู่นำกันก่อนจังแต่งไว้สิ
เออ
เนี่ยหมอนี่อันนี้มันมันนิ่นข้อความมา
คันสิมานะ
เอ
หานั่น
อสิแม่นความลาวแล้วนี่นะ
เนาะ
อืม
เอาแบบนี้เด้อพ่อตู้เอ้ยมาอยู่ก่อนจั่งไปแต่ง
เนาะ
เออ
เนาะพ่อตู้
เออ
บางทีแต่งมาอยู่พอหลักเมื่อยไหวเชียร์ได้นี่
อันนั้นแหละจังหวะนั้น อืม
เป็นเรื่องมีแต่เขาว่าตัวเอาเงินซื่อๆบ่นายเป็นจังไดวะคือมันบ่เป็นได้อยู่เลย
ก็ได้คืนใครอยู่ เออ
อืม
มาตัวเอาเงินเอาคำเฮาเลยพอได้เห็นจักว่าเฮาเฮาแล้ว แต่งแล้วเมื่อแล้วมันเป็นไปบ่ได้ดอกมันแบบนั้นนะ
อืม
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 อยู่นำจริงก็บ่อยู่
อืม
มันพอดีแต่ตัวเอาเงินเอาคำเฮาแล้ว มามื้อสองมื้อแล้วเมื่อโอ้
อืม
แต่งสี่ห้าล้านสิบล้านมันก็บ่ได้แล้วแบบนั้น
อืม
แต่งก็สิบล้าน เอาล้านทำหาเงินง่ายๆแล้วเขาหาเงินนะ
อืม
มานอนน้ำเฮาดำละคืนสองคืนในเงินสิบสองล้านได้เมื่อไร
อันนี้ อืม
เป็นไปบ่แบบนี้ยังกีฬากัน สี่ห้าปีบ่สองสามปีบ่ในรถบ่มีหยังเลยนี่เลย
อืม
เขามาตู้เอาจะซื้อหรือบ่
อืม แม่นความลาวเว้าหั้นแหละเนาะอันนี้นะ
คิดว่าเขาอยู่อเมริกาพุ่นอันนี้
อืม
อยู่อเมริกาบ่นี่
เขายังส่งเงินมาให้ข่อย
เออ
เออ
ข่อยว่าเดี๋ยวนี้หันเออเดี๋ยวนี้หันเงินเฮาน่ะมันบ่พอน้องเอ้ยส่งมาให้แน่ และเฮาขอให้ทางน้องหันช่วยเหลือเฮาแน่มันก็ชมมาให้ห้าร้อยผู้ใดห้าร้อย
อืม
โอ
เหรียญผู้ใดหมอนี่น่ะ
้โอ้ เพิ่นให้ได้เนาะ
อืม
เออให้น่ะมันก็ชิบไปล้านแล้ว
แม่น ๆพ่อตู้
อืมบ่แม่นง่ายได้ความเขาคือเห็นตัวเองน่ะ
อืม
อืม
เอาแล้วก็อยู่ไปจักสี่ห้าปีบ่เท่าใดก็ตามนะชำเขามาตัวเอาเงิน
อืม
เขาเว้านั่นแม่นความเขาใด
แม่นแล้ว
เนาะพ่อตู้
เออบ่แม่นว่าธรรมดาได้เว้านั่น
แม่น
คือเขาเว้าเว้านี่เว้าตามความเป็นจริงเนาะ
เออบ่แม่นว่าโอ้ย
อืม
อืม
คือกันกับอีนายอันอันว่าชื่อน่ะมาสั่งสอนเฮาอีกก็นั่นนั่นแน่นี่เจ้าเป็นคนจังชั้นจังชีบ่โทษกว่าฮอนแม่เฮาอีก
เออ เนาะพ่อตู้
โอ้ยบ่ได้ตายก็บ่ได้ได้แบบนี้นี่
เนาะ ขนา
<chuckles>
ยา
ดยังมาอยู่นำกันนี่เพิ่นว่า
เออ เนาะ